เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแชมป์บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย ชุด U ยี่สิบสาม ปี ฟูลทีม ล่าแชมป์ซีเกมเป็นยังไงไปชมเลย โดยแฟนบอลไทยเตรียมจะเชียร์ภารกิจต่อไปทีมชาติไทย ชุด U ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะลุยศึกฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนาม โดยมีเป้าหมายในการคว้าเหรียญทองซีเกมสถานเดียวเท่านั้น โดยมีความเป็นไปได้ที่ทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะจะได้พบกับทางปักคังซอในรอบน็อกเอาท์โดยเปิดโผทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงนะฮะทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปี ชุดฟูลแบ็กคาดกันว่าโค้ชโย่งจะใช้ล่าแชมป์ซีเกมเป็นยังไงไปชมกันได้เลยแต่กันนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นนพพลละครพลจากทางบุรีรัมย์กองหลังก็จะเป็นฟิลิปโรเลอร์จากการท่าเรือ เอฟ ซี มอนเอลชอมเบียจากทางทรูแบงคอกเจอทานเข็มดีจากทางโอเดนเซ่บีเคลีกสูงสุดทางเดนมาร์ก และสุดท้ายก็จะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากทางชลบุรี เอฟ ซี ต่อมาก็จะเป็นกองกลางตัวรับเป็นวินเรียนไวเดโซจากทางการท่าเรือและก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากทางเรสซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีก ถ้ามากองกลางก็จะเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วจากทาง เอ ดี ยูเนียนอาดาเวจากลีกาสี่ของสเปน ต่อมาก็จะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสจากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ต่อมาก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นกองหน้านะครับผมสุดท้ายแล้วก็คือสุพนัทเหมือนตาของทางบุรีรัมย์ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมรับมือกองหน้าโปรมา โดยการนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะของทางทีมชาติอุซเบกิสถานทีมคู่แข่งร่วมสายกับทางทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่จะต้องพบกันในช่วงกลางปีนี้วันที่ แปด สิบเอ็ด และก็ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งทรักโก คาตาเนกกุนซือใหญ่ทีมชาติอุซเบกิสถานสร้างความฮือฮาเรียกตัวเอลเซอร์ โชมูรานอฟกองหน้าดาวดังวัยหกปีจากสโมสรโปรมาทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกันโชเซราตรีเข้าสู่ทีมในครั้งนี้ โดยการนี้ช่วงอุ่นเครื่องตามไปที่ฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ในรายการนาฟรันคัพ สองพันยี่สิบสอง มี สี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน อูกันดา ทาจิกิสถาน และก็คีร์กิสถาน ซึ่งนั่นหมายความว่าทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งจำเป็นจะต้องวางแผนเตรียมรับมือกองหน้าจากโรม่ารายนี้ให้จงได้ ซึ่งมีคิวจะพบกับทางอุซเบกิสถาน วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ถึงนี้ โดยเฉพาะที่มานูเอลชอมเบียและก็กฤษดากาแมน จะต้องเผชิญหน้ากับทางเอลดอร์โซมูรนอฟโดยตรงเลยนะ ทางนี้เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกจะเอาแชมป์กลุ่มจำนวน หก ทีม และทีมอันดับ สอง ดีที่สุด ห้า ทีม เข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศจีน เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยิงสดถ้วยใหญ่เอเชีย สองบิ๊กเมืองไทยประเดิมนะ โดยงานนี้มีการยืนยันออกมาแล้ว Eleven Sport จะทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม โดย สอง ทีมสโมสรตัวแทนจากประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ฐานะเจ้าภาพประกอบไปด้วย กลุ่ม G บี จี ปทุม ชุนนำดราก้อนจากเกาหลีใต้ ยูไนเต็ดซิตี้จากทางฟิลิปปินส์ เมลเบิร์นซิตี้จากทางออสเตรเลีย และจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี ปทุมทั้ง หก นัดดังต่อไปนี้ เริ่มจาก สิบห้า เมษายน พบเมลเบิร์นซิตี้ วันที่ สิบแปด เมษายน พบชุนนำดราก้อน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พบกับทางยูไนเต็ดซิตี้ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พบกับทางยูไนเต็ดซิตี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พบเมลเบิร์นซิตี้ และ สามสิบ เมษายน พบชุนนำดราก้อน ส่วนกลุ่ม J นั้นประกอบไปด้วยเชียงรายยูไนเต็ดจากไทย เซี่ยงไฮ้พอสจากจีน คิชีเอสซีจากทางฮ่องกง วิเซลโกเบจากทางญี่ปุ่น จะมีการถ่ายทอดสดของทาง บี จี ปทุมทั้ง หก นัดดังต่อไปนี้ เริ่มจาก สิบหก เมษายน พบคิชีเอสซี สิบเก้า เมษายน พบเซี่ยงไฮ้พอส ยี่สิบสอง เมษายน พบวิเซลโกเบ ยี่สิบห้า เมษายน พบวิเซลโกเบ ยี่สิบแปด เมษายน พบคิชีเอสซี และวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พบเซี่ยงไฮ้พอสในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามเปิดโฉม ห้ากุนซือตัวเต็งในการคุมท่าเรือ สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเบาเกียนตองได้ข่าวมาใหญ่มาว่าการท่าเรือ เอฟ ซี ต้องการที่จะดึงตัวปาร์คฮังซอไปจากเวียดนามในครั้งนี้ โดยในการรายงานระบุเลยว่าถึงแม้สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นจะมีการลงทุนมหาศาลก็จริง แต่ผลงานของเขาก็ยังออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เมื่อพวกเขาต้องร่วงไปอยู่อันดับกลางตารางคะแนนไทยลีกในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด และก็หมดหนทางที่จะขึ้นไปลุ้นแชมป์ลีก ที่สำคัญทีมเพิ่งจะร่วงตกรอบ เอ เอฟ ซี Champions League สองพัน ยี่สิบสอง หลังจากบุกไปพ่ายแพ้กับทางอุซานฮุนไดไป ศูนย์ต่อสาม ในรอบเพลย์ออฟ ซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ได้แต่งตั้งให้เจเด็ดมีลาภเข้ามารับหน้าที่กุนซือชั่วคราวคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้ ทางสื่อเวียดนามยังระบุได้ว่ารูปแบบการคุมทีมของปาร์คฮังซอสร้างชื่อให้กับทางทีมชาติเวียดนามมาจากจิตวิญญาณของทีมและก็วินัยที่สูงโดยสิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี อย่างสมบูรณ์แบบหากปาร์คฮังซอได้เข้ามาคุมทีมการท่าเรือในฤดูกาลหน้าจริงแต่อย่างไรก็ตามนอกจากปาร์คฮังซอที่ประธานใหญ่การท่าเรือ เอฟ ซี จะสนใจแล้วยังมีอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อที่เข้าข่ายจะถูกดึงตัวเข้ามาคุมทีมประกอบไปด้วย หนึ่ง นะฮะโค้ชชัชวาลศรีปาน สอง อากิระนิชิโนะ สาม ชินแตยัง สี่ โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกุล เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับกันว่าทางการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นจะได้โค้ชคนไหนเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อ่วมเลยนะแบนสี่นัดปรับเฉียด สองแสน แข้ง ยู เอ อี แหกแคมป์ทีมชาติคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี แถลงการประกาศลงโทษซาฮิน อับดุลรามานกองหลังทีมชาติวัย ยี่สิบเก้า ปี หลังแหกกฎทีมชาติออกจากแคมป์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมในครั้งนี้ ซึ่งทางซาฮิน อับดุลรามานกองหลังทีมชาติ ยู เอ อี ของสโมสรอันซาจาดถูกสมาคมฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ลงโทษหนักสั่งแบนไปสี่นัดพร้อมถูกปรับเงินถึง สองหมื่น ดอลลาร์แฮมหรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทจากการแหกกฎช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจากแคมป์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตสำหรับทางซาฮิน อับดุลรามาน มีชื่อติดทีมชาติ ยู เอ อี ลงเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในรอบ สิบสอง ทีมจะขาดโอกาสในการลงสนาม แต่รอบก่อนหน้านี้ได้โอกาสในการลงสนามต่อเนื่องในรอบสองที่ลงเล่นกับทางไทย เวียดนาม และก็มาเลเซียโดยทีมชาติ ยู เอ อี จะลงเล่นเพลย์ออฟฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกับออสเตรเลียวันที่ เจ็ด มิถุนายน หากชนะจะผ่านเข้าพบกับทางเปรูทีมอันดับที่ ห้า ของทวีปอเมริกาใต้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชปาร์คฮังซอรอดไปเหลืองหวุดหวิดหลังแอบดูจอ วี เอ อาร์ ควันหลงหลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ทีมชาติเวียดนามบุกไปยันเสมอกับทางทีมชาติญี่ปุ่น หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งล่าสุดนั้นมีการรายงานมาว่าภาพจังหวะที่ปาร์คฮังซอพยายามชะเง้อดู วี อาร์ จากจังหวะที่ผู้ตัดสินฟีฟ่าชาวอุซเบกิสถานไปเช็คจังหวะที่ญี่ปุ่นได้ประตูก่อนจะเดินไปเช็คแล้วก็ให้เป็นลูกแฮนด์บอลก่อนโดยกรณีนี้กุนซือชาวเกาหลีใต้ไม่ได้รับใบเหลืองจากการแอบดู วี อาร์ จังหวะดังกล่าวนะ โดยทางปาร์คฮังซอปรบมือหลังได้เห็นภาพจากทาง วี อาร์ และก็ส่งสัญญาณให้นักเตะของเขาอย่างมีความสุขหลังเจ้าตัวนั้นรู้แล้วว่าลูกนั้นไม่ได้ประตู กรณีนี้หากผู้ตัดสินคนที่สี่เห็นว่าโค้ชปาร์คฮังซอก้าวออกจากเขตเทคนิคเพื่อดู วี เอ อาร์ อาจจะทำให้เจ้าตัวนั้นโดนใบเหลือง แต่โชคดีที่ไม่เกิดอะไรกันขึ้น ซึ่งหากเปรียบเทียบกรณีของหลุยส์โซเรสกองหน้าชาวอุรุกวัยที่โดนใบเหลืองเนี่ยขณะเดินตามผู้ตัดสินไปดู วี อาร์ ในเกมที่แอตมาดริดเสมอกับทางโลโคโมทีฟมอสโก หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งในกรณีของทางโค้ชปาร์คหากผู้ตัดสินเห็นก็น่าจะถูกลงโทษลักษณะเดียวกันในครั้งนี้ แต่ในกรณีดังกล่าวผู้ตัดสินชาวเวียดนามที่ได้ฝึกอบรมการใช้ วี อาร์ ให้สัมภาษณ์เคสนี้กับสื่อเวียดนามมาว่าสถานการณ์นี้ไม่สามารถให้ใบเหลืองได้ แต่ถ้าปาร์คฮังซอยังคงยืนอยู่ในเขตเทคนิคแน่นอนว่าเขาออกไปข้างนอกผู้ตัดสินมีสิทธิ์ให้ใบเหลืองได้ แต่อย่างไรก็ตามในพื้นที่เทคนิคเขามีสิทธิ์ที่จะมองไปทางไหนก็ได้ตามที่เขาต้องการ โอ้โห งานนี้ปาร์คฮังซอแขวนพระอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงไม่โดนใบเหลืองในครั้งนั้น และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ